จะเข้าสู่พิธีสำคัญนั่นก็คือนะครับพิธีปิดค่าย
คณะทำงานโครงการ ทู บี นัมเบอร์วัน จังหวัดเชียงราย และ
เรียนศิริมาศเทวี โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ครับ
รายงานทำให้ทราบถึงความสำเร็จในเบื้องต้นของการจัดค่ายการฝึกอบรม
ครับผมอยู่บนเวทีเลยนะครับ นี่ก็คือข่าวประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็นการสร้างนะครับภาพลักษณ์นะครับการนำเสนอสิ่งดีๆจังหวัดเชียงรายนะครับน้องๆตอนนี้เตรียมตัวนะครับลุกวางวางเรารัก TO BE NUMBER ONE นะครับ TO BE NUMBER ONE ที่ฉันรักเลยนะครับ และ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
โอเคครับ
ครับผมหนึ่งสองสาม ครับผม กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม